เปิดกลุ่มได้รับเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กระทรวงการคลังย้ำ ผู้สูงอายุผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชน รับเงินดิจิตอล รอบเก็บตก ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลาดรอบนี้ รออีกทีเมษายน เผยสาเหตุโอนเงินไม่สำเร็จ วิธีรับเงินของบุคคลล้มละลาย แจ้งเตือนผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ที่ยังไม่ได้รับเงินดิจิตอลวอลเล็ต เฟส สอง กระทรวงการคลังขอให้เร่งผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชน และตรวจสอบบัญชีรับเงินอยู่ในสถานะปกติ เพื่อรอรับเงิน หนึ่งหมื่น บาท ในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยผู้ที่มีเงื่อนไขตรงตามที่กระทรวงการคลังกำหนด ต้องดำเนินการภายใน ยี่สิบห้า มีนาคมนี้ นายพรชัย ธีระเวช ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง เผยความคืบหน้าการโอนเงินในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุ มีกลุ่มเป้าหมายจำนวน สามล้านสองหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบหก ราย โอนเงินสำเร็จจำนวน สองล้านแปดแสนสองหมื่นห้าพันเจ็ดสิบหก ราย หรือคิดเป็น เก้าสิบสามจุดสามเจ็ด และโอนเงินไม่สำเร็จจำนวน สองแสนห้าร้อยยี่สิบ ราย คิดเป็นร้อยละ หกจุดหกสาม หลังกรมบัญชีกลางจ่ายเงินในรอบการจ่ายเงินซ้ำหรือรีไทร์ ครั้งที่หนึ่ง ให้แก่กลุ่มเป้าหมายจำนวน หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสิบเก้า ราย โอนเงินสำเร็จจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสิบสอง ราย และโอนเงินไม่สำเร็จจำนวน สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อยเจ็ด ราย สำหรับสาเหตุที่โอนเงินให้แก่กลุ่มเป้าหมายไม่สำเร็จ เนื่องจากสองสาเหตุใหญ่ดังนี้ หนึ่ง ไม่ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชน สาเหตุแรกที่โอนเงินให้กับผู้สูงอายุไม่สำเร็จ เพราะกลุ่มเป้าหมายส่วนใหญ่จำนวน สามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด ราย ยังไม่ลงทะเบียนสมัครพร้อมเพย์เพื่อผูก บัญชีเงินฝากกับเลขบัตรประจำตัวประชาชน สามารถแก้ไขได้เพียงทำตามขั้นตอนนี้ ตรวจสอบผลการจ่ายเงินผ่านทางแอปทางรัฐ หากปรากฏว่าโอนเงินไม่สำเร็จ ให้เร่งติดต่อที่ธนาคาร ดำเนินการผูกพร้อมเพย์กับบัญชีเงินฝากด้วยเลขประชาชน สอง สาเหตุอื่นๆที่โอนเงินไม่สำเร็จ ส่วนสาเหตุต่อมาที่ทำให้ผู้สูงอายุจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบหก รายยังไม่ได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาท อาจจะมาจากสาเหตุ บัญชีธนาคารไม่เคลื่อนไหว บัญชีธนาคารถูกปิด บัญชีไม่ถูกต้อง หรือบัญชีธนาคารติดเงื่อนไข และไม่มีบัญชีธนาคาร แก้ไขด้วย สอง วิธีดังนี้ ประชาชนที่ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนแล้ว ควรจะตรวจสอบบัญชีกับธนาคารว่ามีปัญหาหรือไม่ เช่น บัญชีอาจถูกปิด หรือไม่มีการเคลื่อนไหวเป็นเวลานาน หลังจากแก้ไขบัญชีให้กลับมาอยู่ในสถานะรับเงินได้ปกติแล้ว อาจจะต้องผูกบัญชีใหม่ เพื่อให้รับเงินได้ตามกำหนด คลังย้ำจ่ายเงินหมื่นซ้ำอีกสองครั้งเท่านั้น เบี้ยผู้สูงอายุเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เงินเข้าวันไหน ลงทะเบียนอย่างไร เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เงินเข้าบัญชีในวันจันทร์ที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ตามปกติในการจ่ายเงินเบี้ยผู้สูงอายุนะครับ โดยเงินผู้สูงอายุนั้นปกติจะเข้าบัญชีทุกวันที่ สิบ ของเดือนยกเว้นตรงกับวันหยุดราชการ การจ่ายเงินเบี้ยผู้สูงอายุนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเดือนมีนาคมนะครับจะจ่ายวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเดือนเมษายนนะครับจะจ่ายวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดือนพฤษภาคมนะครับจะจ่ายวันศุกร์ที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเดือนมิถุนายนนะครับจะจ่ายวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเดือนกรกฎาคมนะครับจะจ่ายวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเดือนสิงหาคมนะครับจะจ่ายวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และในเดือนกันยายนนะครับจะจ่ายวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สูงอายุนะครับรับเงินเท่าไหร่ อายุ หกสิบ ปีถึง หกสิบเก้า ปีนะครับจะได้รับเบี้ยยังชีพอัตรา หกร้อย บาทต่อคนต่อเดือนนะครับ อายุ เจ็ดสิบ ปีถึง เจ็ดสิบเก้า ปีนะครับจะได้รับเบี้ยยังชีพอัตรา เจ็ดร้อย บาทต่อคนต่อเดือน อายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีนะครับจะได้รับเบี้ยยังชีพอัตรา แปดร้อย บาทต่อคนต่อเดือน อายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปนะครับจะได้รับเบี้ยยังชีพอัตรา หนึ่งพัน บาทนะครับต่อคนต่อเดือน ลงทะเบียนรับเบี้ยยังชีพทำอย่างไรนะครับ ผู้สูงอายุนะครับที่มีอายุตั้งแต่ ห้าสิบเก้า ปีบริบูรณ์นะครับ สามารถไปลงทะเบียนรับเบี้ยยังชีพล่วงหน้าได้นะครับ ตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคมของปีนั้น และเมื่ออายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ในปีถัดไป ก็จะได้รับเบี้ยผู้สูงอายุนะครับ ตั้งแต่เดือนตุลาคมในปีนั้นๆ โดยสามารถไปลงทะเบียนรับเบี้ยยังชีพด้วยตัวเองนะครับ ได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสามสิบ พฤศจิกายนของทุกปี ทั้งนี้นะครับ ผู้สูงอายุนั้นสามารถลงทะเบียนล่วงหน้าได้ตั้งแต่เดือนตุลาคมของทุกปีเป็นต้นไปนะครับ โดยจะต้องเป็นผู้ที่เกิดก่อนวันที่ สอง กันยายนถึง หนึ่ง ตุลาคมของปีนั้นๆนะครับ จึงจะลงทะเบียนล่วงหน้าได้ โดยเป็นผู้มีสิทธิ์ได้รับเบี้ยยังชีพ ถัดจากเดือนที่อายุครบ หกสิบ ปี นั่นก็คือเดือนตุลาคมปีนั้น ซึ่งก็คืออายุครบ หกสิบ ปีในเดือนตุลาคมนะครับ ผู้ที่อายุครบ หกสิบ ปีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ยังไม่เคยลงทะเบียนนะครับ จะต้องทำอย่างไร ลงทะเบียนได้ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนตุลาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป กรณีนะครับ จะอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เกิดก่อนวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยเก้า นะครับ ซึ่งจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับ ในเดือนถัดไปจากเดือนที่มีอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์นะครับ สำหรับหลักฐานการลงทะเบียน หนึ่ง สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนจำนวนหนึ่งชุดนะครับ สอง สำเนาทะเบียนบ้านจำนวนหนึ่งชุด สาม สำเนาสมุดบัญชีเงินฝากวงเล็บออมทรัพย์จำนวนหนึ่งชุด และสำเนาหนึ่งชุดนะครับ กรณีผู้สูงอายุนั้นไม่สามารถไปลงทะเบียนได้ด้วยตนเองนะครับ ต้องเตรียมเอกสารเพิ่มนะครับ หนังสือมอบอำนาจนะครับ วงเล็บยื่นแบบฟอร์มให้ติดต่อเจ้าหน้าที่โดยตรงนะครับ สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน ผู้รับมอบอำนาจ พร้อมสำเนาหนึ่งชุด สำเนาทะเบียนบ้านของผู้รับมอบอำนาจ พร้อมสำเนาหนึ่งชุดครับ เงินเข้า หนึ่ง เมษายนนี้ บัตรคนจน หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาท เตรียมปรับเกณฑ์รายใหม่ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนภายใต้โครงการประชารัฐสวัสดิการ เป็นมาตรการการช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อย ซึ่งขึ้นทะเบียนไว้กับกระทรวงการคลังเพื่อบรรเทาภาระค่าครองชีพ โดยรัฐบาลนั้นโอนเงินช่วยเหลือต่อเนื่อง ใช้จ่ายผ่านบัตรประชาชน สมาร์ทการ์ด งวดเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับวงเงิน หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาท เงินเข้าวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจะได้รับสิทธิ์ดังนี้ วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วงเงินซื้อสินค้า สามร้อย บาทต่อคนต่อเดือน วงเงินส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม แปดสิบ บาทต่อคนต่อ สาม เดือน วงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือน วงเล็บ ประกอบด้วย บขส รถไฟ ขสมก รถไฟฟ้า และรถโดยสารเอกชนที่เข้าร่วมโครงการ ถอนเป็นเงินสดไม่ได้ และไม่สามารถสะสมในเดือนถัดไป ส่วนลดค่าไฟ ค่าน้ำประปา สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ตั้งแต่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป กรมบัญชีกลางโอนจ่ายตรงให้กับผู้บริการ ส่วนลดค่าไฟฟ้าจำนวน สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน ส่วนลดค่าน้ำประปาจำนวน หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน วันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เงินเพิ่มเบี้ยความพิการ สองร้อย บาทต่อเดือน สำหรับผู้มีสิทธิ์ที่เป็นคนพิการซึ่งมีบัตรประจำตัวคนพิการและได้รับเบี้ยความพิการ แปดร้อย บาทต่อเดือน วงเล็บ โอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผูกไว้กับพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักของผู้มีสิทธิ์ หรือบัญชีเงินฝากธนาคารของผู้มีสิทธิ์ หรือผู้รับมอบอำนาจที่ได้รับเงินเบี้ยความพิการ แปดร้อย บาท ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนใครนะครับที่รอการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ตอนแรกที่มีข่าวว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนในช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น ล่าสุดนะครับ กระทรวงการคลังออกมาเผย เลื่อนลงทะเบียนไปแล้ว โดยนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะครับ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง เปิดเผยความคืบหน้าการเปิดให้ประชาชนนั้นลงทะเบียนเพื่อรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนรอบใหม่ ซึ่งจากเดิมนะครับ จะเปิดให้ลงทะเบียนในเดือนมีนาคมนี้ว่ากระทรวงการคลังนะครับ อยู่ระหว่างการจัดเตรียมระบบการลงทะเบียนบัตรคนจน ซึ่งยังไม่แล้วเสร็จ รวมถึงต้องทบทวนหลักเกณฑ์คุณสมบัตินะครับ ของผู้ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนที่ต้องทบทวนทุกๆสองปี